มองว่าธุรกิจประกันชีวิตอะมันเป็นธุรกิจที่ท้าทายเฮ้ยมันก็แปลกใหม่สำหรับเราคนธรรมดาอย่างหนูอย่างเงี้ยทำได้เฮ้ยมันมีรายได้มากกว่างานประจำอะเราก็โอเคแล้วอาชีพเรามันมีคุณค่ามากๆกล้าที่จะบอกกับทุกคนว่าวันนี้คือตัวแทนประกันชีวิต
ค่ะ วันนี้นะคะแต่ก็อยากพาทุกคนนะคะไปรู้จักกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเริ่มต้นเข้าสู่อาชีพธุรกิจประกันชีวิตตั้งแต่ตอนอายุ 24 ปีสวัสดีค่ะน้องส้ม
สวัสดีค่ะพี่ต่ายส้มนะคะกัลยาคจีเจตค่ะปีนี้ก็อายุ 28 ปีค่ะ
ก่อนที่จะตัดสินใจเข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตตอนนั้นเราได้มีโอกาสทำงานที่ไหนมาบ้างคะ
เราก็เรียนอุตสาหกรรมเนาะเราก็เป็นสาวโรงงาน เราก็ไปทำงานที่โรงงานอยู่ปีนึง
สาวโรงงานตอนนั้นคือเนื้องานของเรามันคืออะไรอะ
ตำแหน่งที่เราทำเนี่ยก็คือพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็อยู่แต่ในโรงงานวิเคราะห์ตัวเลข
ทำตรงนั้นมากี่ปี
ปีหนึ่งเต็มๆ
แล้วหลังจากนั้นล่ะมาเริ่มต้นทำงานอะไรต่อ
ก็เลยมองหางานอะไรที่แบบเราจะได้ขับรถบ้างอะไรบ้างก็เลยได้ไปเป็นเซลล์อยู่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งตอนนั้นอยู่ปีกว่าๆปีครึ่ง
ก็ดูแล้วจากการที่งานเดิมมันก็ดู happy นะไม่ต้องอยู่กับที่เวลาก็ได้
ค่ะ
แล้วอะไรที่ยังรู้สึกว่ามันยังไม่โอเคอ่ะ
เรามองไม่ค่อยเห็นว่าเราจะเติบโตในงานนี้ได้ยังไงเนื่องจากเราเข้าไปเราเป็น sales representation ใช่ไหมคะก็จะมี sales executive อีก
ค่ะก็เป็นระดับสูงขึ้นไป่อีก
ก็มีเซลล์ ใช ใช่มี sales manager อีกคือ manager เนี่ยเป็นหัวหน้าทีมเราเนาะ
ค่ะ
ก็จะบอกกับเราตลอดเวลาว่าแบบเขาเนี่ยยังอายุ30กว่าเขาก็เป็นเซลล์แบบเนี้ยจนกว่าจะเกษียณนั่นแหละเราก็เริ่มมองแล้วว่าเอ้ยแล้วเราล่ะเราอายุเท่านี้เราจะเติบโตไปเป็นอย่างเขาได้ยังไงในเมื่อตำแหน่งเนี้ยมันก็จำกัดก็มาคิดว่าแล้วเราอ่ะจะไปเป็น manager ได้ยังไงวะในว่าเขา
เริ่มไม่มีความหวังแล้ว
ใช่ในว่าเขาก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่คิดจะออกด้วยอะไรใช่เพราะว่าบริษัทดีค่ะต้องบอกว่าดีเลยเนี่ยแหละเป็นจุดที่ทำให้คิดว่าเราจะเอายังไงต่อกับชีวิตดี
ไม่คิดจะออกด้วย แล้วก็คือพอคิดได้นี่มองหางานใหม่เลยไหมคะ
ตอนนั้นอะมานั่งคิดว่าเฮ้ยเราอายุ24เนาะเราไปลองทางธุรกิจประกันเนี่ยเราจะให้เวลา1ปีถ้าสมมติว่ามันไม่สำเร็จหรือว่ามันทำไม่ได้จริงๆเราก็ยังมีโอกาสตอนอายุ25เพื่อมาสมัครงานใหม่มันก็ยังไม่สายเกินไปเพราะประสบการณ์การทำงานเราก็มี2ปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยพี่ต่าย
แล้วพอเราได้ผ่านมา2งานงานที่3ที่เราตัดสินใจเนี่ยทำไมถึงเป็นประกันชีวิตเลยล่ะ
มองว่าธุรกิจประกันชีวิตอะมันเป็นธุรกิจที่ท้าทายในตอนนั้นนะคะคือมองย้อนกลับไปคือเฮ้ยมันก็แปลกใหม่สำหรับเราแล้วเราก็ไม่ได้ปิดกั้นกับประกันเอาง่ายๆคืออยากจะมาลองมากกว่าถ้าลองแล้วมันเป็นไปไม่ได้หรือว่ามันทำไม่ได้จริงๆปีถัดไปเราก็ไปสมัครงานใหม่อันนี้ที่คิดเลยนะมันก็ไม่ได้เสียอะไร
แล้ววันที่ตัดสินใจเริ่มเข้าสู่งานเนี้ย
ค่ะ
มีอุปสรรคอะไรบ้างไหม
คือตอนแรกเข้ามาด้วยความมั่นใจแล้วก็เฮ้ยมันโอเคมาก
มั่นใจ นี่นะคะหน้าตาของคนมั่นใจ
เราตัดสินใจลาออกแต่ว่าเรายังไม่ได้บอกใครเลยคือตัดสินใจลาออกจากการเป็นพนักงานประจำเนี่ยเซ็นใบลาออกปุ๊บ
ค่ะ
เราถึงจะมาบอกที่บ้านบอกเพื่อนบอกแฟนอะไรอย่างเงี้ยว่าเราลาออกแล้วนะเพื่อจะมาเป็นตัวแทน
ทุกคนบอกว่า
ทุกคนก็อึ้งไปเลย <laughs> แม่ก็ถามกลับมาว่าเราเซ็นไปแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่มั่นใจเนาะคือพอบอกทุกคนปุ๊บเพื่อนหายญาติหายพ่อแม่ก็แบบดูสีหน้าแววตาเขาก็ผิดหวังนิดนึงอะนะ
วันที่เราจะต้องออกไปบอกว่าวันนี้ฉันเป็นตัวแทนประกันชีวิตคิดเยอะไหม
วันเริ่มต้นคิดเยอะนะก็อย่างที่บอกว่าคิดว่าอุ้ยจะไปขายใครจะเริ่มยังไงแต่ว่าพอได้ลองเข้ามาเรียนรู้จริงๆอะความคิดพวกนี้มันหายไปหมดเลยเพราะว่าความรู้ที่เราได้รับมามันมากกว่าความคิดเยอะตรงเนี้ย
และอะไรที่เป็นจุดที่ทำให้ส้มบอกว่าเฮ้ยก็วันนี้ฉันเป็นตัวแทนประกันชีวิต
จริงๆเลยนะพี่ต่ายคือเรื่องของคุณค่าของงานเพราะว่าเราอะทำมาสักระยะหนึ่งเราเจอเคสใช่ไหมคะคือวันนั้นเพื่อนติดต่อมาว่าแบบเอ้ยมึงพ่อกูเสียนะอยู่ดีๆก็แบบล้มวูบไปเลยเขาบอกกับเราว่าแบบวันนั้นอะเขานึกอะไรไม่ออกเลยเขาไม่รู้เลยว่าจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยสิ่งเดียวที่เขาคิดได้คือเฮ้ยพ่อเคยทำประกันเล่มหนึ่งไว้เขาก็เลยติดต่อเรามาอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันเลยเป็นจุดที่ทำให้ส้มรู้สึกว่าเฮ้ยอาชีพเรามันมีคุณค่ามากๆก็เลยกล้าที่จะบอกกับทุกคนว่าวันนี้คือตัวแทนประกันชีวิต
นะคะก็คือคุณค่าของประกันมันอยู่กับการได้ช่วยเหลือคนครอบครัวของเพื่อนในวันนั้นมีสติได้เนื่องจากว่ามีเราเป็นตัวแทนในวันนั้นด้วยเนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่เริ่มต้นจนถึงวันนี้
ค่ะ
มีความสุขในการทำงานไหม
มีมาก <laughs> คือทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเลยนะพี่ต่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดนิสัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเปลี่ยนไปเลยแล้วก็เรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องการดูแลบุพการีเข้ามาสู่อาชีพเนี้ยนอกจากเรื่องอื่นๆก็คือเรื่องรายได้ตอนแรกที่เราเข้ามาเลยนะ
มียังไงมียังไงคะ
มันเลยตอบโจทย์ทุกๆอย่างให้กับเราอะค่ะ
ก็เรียกได้ว่าพ่อแม่ในตอนนั้นที่กังวลใจ
ค่ะ
กับคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้ที่เห็นเรายังอยู่ในอาชีพนี้ความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปเลยไหม
ค่ะ โอ้ยเปลี่ยนไปตอนนี้นะแบบ <laughs> เนี่ยลูกฉันเป็นตัวแทน AIA นะมีประกันหรือยังอะไรอย่างนี้คือเปลี่ยนไปเลยค่ะเพราะว่าวันนี้เราก็พิสูจน์ให้เขาเห็นนะว่าจากแบบคนธรรมดาอย่างหนูอย่างเงี้ยคือทำได้แล้วก็แบบเปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยเขาก็แฮปปี้ค่ะ
วันนี้ภูมิใจในตัวเองไหม
ภูมิใจมากเพราะว่าแบบวันนั้นที่กล้าตัดสินใจลองเปลี่ยนเนาะแค่แบบเปลี่ยนนิดเดียวเองอ่ะแบบเราก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะแค่อยากลองเปลี่ยนงาน ลองเปลี่ยนเข้ามาเราก็แบบพลิกชีวิตได้เลยต้องบอกว่าพลิกชีวิตนะพี่ต่าย
เนาะ เชื่อไหมคุยกับส้มตัวเองรู้สึกมีความสุขมากๆเลย ไม่น่าเชื่อเนาะว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เข้าสู่อาชีพตั้งแต่วัยที่ 24 จนปัจจุบันน้องอายุ 28 ก้าวขึ้นสู่ผู้บริหารหน่วยในบริษัท AIA แล้ว
ค่ะ
รู้สึกยังไงที่วันนี้เราได้มีการเติบโตก้าวหน้าขึ้นในอาชีพอันนี้
ดีใจนะคะ เพราะว่าไม่คิดเลยว่าเราจะก้าวแบบเป็น step ได้แบบนี้ ตอนแรกเข้ามาก็ไม่ได้แบบคิดว่าเราจะเติบโตนะ ก็คิดว่าเฮ้ยมันมีรายได้มากกว่างานประจำอะเราก็โอเคแล้ว แต่ว่าวันนี้เส้นทางของธุรกิจอะค่ะ มันมีให้เราเดินเป็น step เป็น step ไป มันเลยทำให้เราอะเติบโตขึ้น
ถ้าวันนี้จะขอบคุณได้อยากขอบคุณอะไรตัวเอง
ขอบคุณตัวเองค่ะที่แบบกล้าลองแบบโดยที่ไม่คิดเยอะ ลองที่จะเปลี่ยน ลองที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เข้ามาเรียนรู้ในอาชีพนี้ ถ้าแบบวันนั้นไม่ได้กล้าตัดสินใจอะพี่ต่ายส้มก็คงแบบไม่มีวันนี้
การเปลี่ยนทุกๆอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับความคิดที่เขามีจริงๆ และวันนี้นะคะ การที่เขาจะประสบความสำเร็จก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชม เพราะว่าความสำเร็จในวันนี้ก็เกิดจากการตัดสินใจของเขาในวันนั้นนะคะ ก็วันนี้พี่เล็กขอขอบคุณน้องส้มมากๆเลยนะ
ขอบคุณค่ะ